สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง WichanPhoto วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆออกมาทำกิจกรรมถ่ายภาพเหมือนเช่นเคยนะครับ เพียงแต่วันนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่แตกต่างออกไปจากทุกครั้งแบบสิ้นเชิงเลย เพราะว่าในรอบนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาถ่ายพระสงฆ์ครับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ใช่พระเครื่องไม่ใช่พระพุทธรูปเลยครับ พระสงฆ์นี่แหละครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ พระสมณสงฆ์หรือว่าพระเกจิในอดีตที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยชาวพุทธทั้งหลายเนี่ย ก็ท่านก็จะมีภาพแบบดีๆเลยที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยถ่ายเอาไว้ บางอันก็บางท่านที่ท่านมรณภาพไปนานแล้วก็จะมีแบบเป็นรูปเหมือนรูปวาดเป็นกราฟิกทำขึ้นมา ภาพพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่ชาวบ้านหรือพุทธศาสนิกชนเนี่ยเก็บไว้ที่บ้าน เราจะติดรูปนอกจากพระพุทธแล้วใช่ไหมครับก็จะมีรูปพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยติดเอาไว้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เป็นสิริมงคลกับ ชาวพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้อย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวเราเองก็เจริญรอยตามตามที่พระอริยสงฆ์เหล่านี้ท่านได้ สั่งสอนเราไว้เนาะ ทีนี้ตัวผมเองเนี่ยผมเกิดอยู่ในภาคอีสานครับ ผมเป็นเด็กในชนบทจังหวัดมหาสารคาม ตัวพ่อแม่ผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะติดวัดครับ แม่ผมนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นโยมอุปถากคุณพ่อผมก็จะเป็นคนเหมือนกับว่าเวลามีบุญมีทานก็จะเป็นคนสานกฐินทำทำทำเขาเรียกอะไรนะ เครื่องกฐินเรื่องอะไรพวกเนี้ยแกจะเป็นคนทำเป็นตัวหลักของหมู่บ้านเลย ทีนี้ในวัดในภาคอีสานเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่วัดนี่เกือบจะร้างนะ เพราะว่าพระเนี่ยบวชกันน้อย แล้วก็สึกกันก็เยอะ แล้วถ้าว่ากันจริงๆหาพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับ เราก็เห็นเห็นข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับวงการศาสนานี่อยู่บ่อยๆ แต่พอดีว่าช่วงที่ วัดในหมู่บ้านผมที่พระท่านสึกออกไปเยอะๆเนี่ย มีพระรูปหนึ่งครับ ซึ่งท่านเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ เป็นพระหนุ่ม พระที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ท่านชื่อว่าพระอาจารย์เหลิม ชาวบ้านเรียกว่าพระอาจารย์เหลิม ท่านไปบวชเรียนที่อื่น ท่านไปบวชเรียนที่เชียงใหม่ที่กรุงเทพที่ขอนแก่น บางทีท่านก็ธุดงค์ลงไปทางภาคใต้ออกไป อยู่ตามป่าตามเขา ท่านเน้นที่จะเป็นสายวิปัสสนา แต่ท่านท่านไม่ใช่ธรรมยุทธ์นะฮะ ท่านก็เป็นพระบ้านๆนี่แหละ เป็นมหานิกาย แต่ท่านจะเน้นไปที่ภาคปฏิบัติ ท่านจะปฏิบัติดีมาก ท่านจะ แสวงหาที่สงบในการนั่งสมาธิ ท่านมีความเพียรสูงมาก ข่าวนี้ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย ไปตามท่านกลับมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ บุญชาวบ้านครับ ท่านก็ กลับมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ให้จริงๆ แต่ว่าถ้าช่วงออกพรรษาแล้วบางทีท่านก็ไปจาริกนะฮะ ท่านก็ไปธุดงค์ไปอะไรไกลๆอยู่เหมือนกัน แต่การที่ท่านมาอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย ท่านก็จะพาชาวบ้านเนี่ยนะครับ ดำรงไว้ซึ่งประเพณีที่ดีงามของหมู่บ้านเลยนะ มีบุญมีทานอะไรเนี่ยท่านก็จะพาชาวบ้านทำในขณะเดียวกันถ้าเป็นวันศีลใหญ่ศีลเล็กเนี่ยท่านก็จะพาชาวบ้านเนี่ย นั่งสมาธิ ทำถือศีลแปด พวกพ่อออกแม่ออกนี่ก็จะพากันมานอนที่วัดเลยนะครับมาถือศีลกันอย่างหนักเลยพ่อแม่ผมก็มา ซึ่งก็ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างมากคืออันนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏในหมู่บ้าน ชาวบ้านนี่ศรัทธามากเลยครอบครัวผมเวลามีบุญมีทานอะไรเนี่ยก็จะมานิมนต์ท่านตลอดแล้วก็เวลาผมซื้อรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะผมออกรถคันใหม่มาผมรถทุกคันผมอะในครอบครัวเนี่ยก็จะให้ท่านเจิมให้ตลอดนะครับเป็นสิริมงคลกับครอบครัว ท่านก็เลยเป็นพระที่ครอบครัวผมแล้วรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างจะนับถือแล้วก็ศรัทธา นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับชีวิตผมเองนี่ก็ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับก็คือ โอ้ดิ่งมากเลยทำให้จิตใจผมนี่ย่ำแย่มากท่านก็จะมาชวนผมจริงๆท่านชวนมาตลอดแหละครับ จนมาถึงช่วงที่ผมรู้สึกแย่ที่สุดเนี่ยท่านก็ ชวนให้ผมเนี่ยไปฝึกสงบจิตสงบใจไปหัดวิปัสสนาผมก็มาครับผมมาเรียนนั่งสมาธิแล้วก็ ฝึกวิปัสสนากับท่านคือมาฝึกอยู่หน้ากุฏิท่านเลยนะครับแบบ ปฏิบัติแล้วก็จริงจังเลยครับ อยู่หน้ากุฏิท่านเลยก็ตื่นเช้ามาก็นั่งสมาธิท่านก็จะลงมาตรวจว่าผมฝึกไปได้ถึงขั้นไหน จนสุดท้ายผมสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอบรมจิตใจตัวเองได้ทำให้ตัวเองเย็นลงนิ่งลงมีสมาธิมากขึ้น ก็เป็นช่วงที่ผมเริ่มทำ YouTube แล้วครับช่วงนั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นจิตใจผมไม่นิ่งพอที่จะมาทำรายการ YouTube ที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี่เลย ผมก็เลยศรัทธาท่านมากนะฮะชีวิตผมนี่แทบว่าเปลี่ยนเลยทีนี้ผมก็เลยตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะจะมาถ่ายภาพท่านเอาไว้ เหมือนกับภาพของพระเกจิหรือว่าพระสมณศักดิ์ที่ท่านมีภาพสวยๆที่ชาวบ้านที่ศรัทธาเนี่ยเอามาติดที่บ้านตัวผมเองและครอบครัวแล้วก็ผมเชื่อว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยศรัทธาพระรูปนี้เป็นอย่างมากผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะมา ถ่ายภาพท่านครับเอาสตูดิโอมาเซตถ่ายภาพท่านอย่างจริงจังเลยวันนี้เพื่อที่จะเอารูปเนี่ยปริ้นออกมาแล้วก็มอบให้ท่านด้วยแล้วตัวผมเองก็จะเอาไปเก็บไว้ติดที่บ้านด้วยทั้งบ้านแม่นะครับแล้วก็บ้านผมเองแล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะเอารูปพวกนี้เนี่ยไปปริ้นออกมาเยอะๆแล้วก็แจกให้ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเอาไป ใส่กรอบติดไว้ที่บ้านเป็นที่เคารพบูชาเพราะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากๆเลยแหละครับท่านเน้นสายวิปัสสนาแล้วก็ พาชาวบ้านเนี่ยทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องเลยครับยังเป็นพระหนุ่มอยู่เลยนะครับสี่สิบกว่า ในจังหวัดมหาสารคามเองเนี่ย ก็มีภาพแบบนี้อยู่อยู่หลายรูปเลยนะครับที่ผมมีโอกาสได้ไปทำบุญไป ฟังเทศน์ไปสนทนาธรรมไปเรียนทำสมาธิกับท่านอีกหลายรูปดังนั้นโครงการนี้ผมจะเริ่มต้นอยู่ที่การถ่ายพระอาจารย์เหลิมแล้วหลังจากนั้นผมก็จะไปถ่ายพระอีกหลายรูปที่ผมรู้จักแล้วก็ศรัทธาท่านในเขตจังหวัดมหาสารคามของผมนี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าผมมีการเตรียมงานแล้วก็เซตสตูดิโอในการถ่ายพระสงฆ์เนี่ย ยังไงไปดูกันครับ ครับทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าผมเซตสตูดิโอไว้ตรงไหนนี่ผมมาขออนุญาตท่านเพื่อที่จะเซตสตูอยู่บนศาลาวัดหลังใหญ่นะครับนี่ครับผมขนอุปกรณ์ขึ้นมาแล้ว เซตนี้เป็นเซตกลางๆผมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ปกติแล้วถ้าผมออกไปถ่ายภาพข้างนอกเนี่ย ถ้าผมจำเป็นจะต้องถ่ายภาพด้วยแฟลชผมจะมีเซตสตูดิโอแบบเคลื่อนที่เล็กๆอยู่ชุดหนึ่ง แล้วก็มีเซตใหญ่อยู่ที่บ้านเซตที่เอามานี่เป็นไซส์กลางครับ แต่ไซส์กลางนี่เพื่อนๆดูอุปกรณ์ เพราะว่าผมค่อนข้างจะ take serious ที่จะได้รูปใบนี้ผมถ่ายไม่เยอะครับผมจะเซตสตูดิโอให้เสร็จแล้วก็ นิมนต์ท่านมาเนี่ยถ่ายประมาณห้านาทีน่าจะเสร็จ แต่ว่าผม take serious กับภาพที่จะได้วันนี้ผมเลยเอาอุปกรณ์ ชุดกลางมาครับเนี่ยกลางแล้วนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อนๆดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ไปเริ่มด้านนู้นก่อน อ่าอันแรกนี่ก็จะเป็นลังปลั๊กไฟนะครับเพราะว่าเวลาเรามาทำงานข้างนอกเนี่ยเราต้องใช้ม้วนปลั๊กไฟผมก็จะเอาอุปกรณ์ปลั๊กไฟเนี่ยมาเยอะๆเลย เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์ยังไงจุดที่เราจะเสียบปลั๊กมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยเราต้องมีการลากปลั๊กไฟขาดไม่ได้นะครับใครคิดจะเป็นช่างภาพมืออาชีพต้องหาซื้อปลั๊กไฟแบบดีๆนะครับต้องสายใหญ่ๆอย่างเงี้ยไว้เยอะๆเลยปกติผมจะมีอยู่สามเส้น สามเส้นหลักๆเพื่อที่จะดึงเข้าหาไฟสามจุดนะครับ อันต่อมานี่ก็จะเป็นขาอุปกรณ์ขาตั้งกล้องเป็นหมวดวิดีโอนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี กับขาตั้งไฟวิดีโอ อันต่อมาเนี่ยอันนี้เริ่มซีเรียสละ ก็จะเป็นชุด สำหรับขาตั้งกล้องภาพนิ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ก็จะเรียกว่าแขน boom arm นะครับ C stand ฐานของมันอันนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก ตัวนี้ก็จะเป็นขา boom arm นะครับอันนี้ก็จะเป็นขาไฟตัวนั้นก็จะเป็น C stand ส่วนนี้ก็จะเป็น boom arm เหมือนกันเป็น boom arm แบบที่มี เกลียวล็อกด้วยนะครับ อันต่อมา อันนี้จะเป็นขาหลักเลยนะครับเป็นขาไฟที่จะเอาไว้ใส่พวก softbox เลย ส่วนตัวนี้ มันจะเป็นขาไฟแบบเคลื่อนที่ได้เพราะว่าวันนี้ผมคิดว่าผมจะต้องถ่ายอยู่ในมุมต่ำ บางครั้งตัว reflect หรือไฟบางดวงอาจจะต้องได้วางต่ำๆผมก็เลยเอาขาแบบที่เคลื่อนที่ได้แบบนี้มา ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็น ชุดฉากแบบอเนกประสงค์เคลื่อนที่ได้เป็นชุดเล็กๆอันนั้นก็จะเป็นผ้าฉากตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อ เป็นคานนะครับอันเนี้ยมือใหม่หลายคนควรต้องมีเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูเพราะประกอบขึ้นแล้วมันใหญ่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือลูกตุ้มเวทเวทที่เขาเอาไว้ยกน้ำหนักนะครับผมก็ไปซื้อมาจากแผนกอุปกรณ์กีฬาของห้างใน Lazada ก็มี อันนี้ผมก็จะเอาไว้ทับผ้าฉากเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูว่าผมมาวางไงตัวนี้จะเป็นตัวกริปหนีบฉาก อันนี้ต้องเลือกใช้ดีๆหน่อยนะครับ ถ้าเอาของไม่ดีเนี่ยมันจะพังไวมาก อันนี้ผมซื้อใน Home Pro แข็งแรงมากแล้วถูกด้วยนะ ตัวหนึ่งยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาท แต่คุณภาพดีมากเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น softbox ครับ เป็น softbox กับร่มผมเอามาทั้งหมด สาม ตัว อันนี้เป็น reflect นะครับ reflect อันนี้ก็เป็นโลโบเป็น diffuser เผื่อได้กรองแสงอะไร อันนี้ก็จะเป็นกล่องครับ กล่องอของชุดไฟ นี่ ผมก็เอามาชุดที่สตูดิโอแล้วครับ ยกมาเลยสามดวง อันนี้ก็จะเป็นกล้อง จริงๆผมจะมีลังกล้องเป็น Pelican แบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเคลื่อนที่ลำบากเพราะว่าผมเองเป็น biker ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาถ่ายรูปเป็นหลัก ดังนั้นผมเลยพยายามที่จะฝึกนิสัยตัวเองที่จะเซตกล้องทั้งหมดไว้ในกระเป๋า ดีไซน์ต้องคำนวณนะครับ แล้วอุปกรณ์ตัวไหนอยู่ช่องไหนมันจะอยู่ที่เดิม เพื่อไม่ให้ลืมครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมเวลาเคลื่อนที่ไปทำงานแล้วก็ลืมอุปกรณ์กล้อง ผมจะพยายามเซตทุกอย่างที่ผมออกไปทำ YouTube ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ วิดีโอกล้องสองตัวด้วย เซตอยู่ในกระเป๋า sling นะครับ มันเป็นกระเป๋า sling เล็กๆใบเดียวเนี่ย ให้สามารถไปกับมอเตอร์ไซค์ได้ แล้วอันไหนมันอยู่เคยอยู่ตรงไหน มันจะต้องอยู่ที่เดิม เพื่อเวลาเรา checklist จะออกไปทำงานมันจะได้ไม่หลง ดังนั้นถึงแม้ผมจะมีกระเป๋า Pelican แบบนี้เอาไว้ใส่กล้อง แต่ถ้ามันเป็นงานที่ผมเคลื่อนที่แบบ แบบไม่ใช่งานโปรเจกต์ใหญ่อะผมจะฝึกตัวเองเพื่อให้คุ้นชินกับกระเป๋าใบนี้ไว้เป็นหลัก ส่วนอันนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ผมจะทำ tethering ด้วยเลยเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมา เดี๋ยวทีนี้ อ่า นี่แหละครับ ไซส์กลางๆผมนะครับ ที่จะมาถ่ายรูปพระสงฆ์องค์เจ้าวันนี้ ผมค่อนข้างจะ take serious ครับ เลยจัดชุด ชุดกลางแต่ก็ถือว่าใหญ่นะ มาเพื่อถ่ายใบเดียวเน้นๆครับ ทีนี้ก็จะเป็นกระบวนการเซตเดี๋ยวผมจะเซตให้เพื่อนๆดูครับว่าผมเซตยังไงบ้าง ทีนี้เราจะมากำหนดพื้นที่ทำงานนะครับผมอยากได้พื้นที่กว้างสักประมาณสามหรือสี่เมตร เป็นหน้ากว้างแล้วก็ลึกสักประมาณ สามสี่ เมตร ตรงนี้ด้านด้านนี้ของพระประธานนะครับ ด้านหน้าของพระประธานเนี่ยจะมีอยู่ช่องหนึ่งซึ่งไม่โดนแสงพระอาทิตย์ลอดเข้ามา เพราะว่าด้านนู้นนะครับ จะมีแสงพระอาทิตย์ลอดเข้ามาแรงไป มันจะมี ambient ค่อนข้างแรงไป มุมนี้ไม่มีครับ แล้วก็มีผ้าฉากปิดด้านหลัง เดี๋ยวผมจะเซตสตูดิโอตรงนี้ครับ
ตอนนี้ผมเซตผ้าฉากที่จะใช้ถ่ายพระอาจารย์เสร็จแล้ว ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปเจาะดูรายละเอียดว่าในการ set up ผมมีอะไรบ้าง และอุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง ผมจะได้ถือโอกาสแนะนำอุปกรณ์ให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเรามาดูกันเลย นี่เรามาดูกันเลยนะครับ ก็มาดูเริ่มจากไอ้ตัว grip ตัวนี้นะ ตัว grip หนีบฉากเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวหนีบผ้า ผมซื้อมาจาก Home Pro ครับตัวนี้ อ่าจะใช้ grip หนีบกระดาษก็ได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างแรงแล้วมันจะหนีบผ้าขาด แต่ถ้าเป็น grip หนีบแบบนี้มันจะโอเค ตัวผ้าฉากตัวนี้เนี่ยผมซื้อผ่าน Lazada ถ้าเพื่อนๆคนไหน ซื้อจากในประเทศหรือว่าหาเครื่องปริ้นที่ดีๆในประเทศปริ้นได้เนี่ยจะดีเพราะว่าถ้าซื้อจาก Lazada แล้วส่งมาจากจีนมันจะมีปัญหาเรื่องรอยพับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยมันจะมีรอยพับแบบนี้ เห็นชัดเลยแต่ถ้าใครที่เก่งในเรื่องของ retouch เนี่ยมันจะไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาพวกนี้เราสามารถที่จะไป retouch เคลียร์ออกทีหลังได้ทีนี้เรามาดูที่คานกับขาของฉากนะครับชุดนี้เป็นชุดเล็กๆเป็นชุดที่ผมซื้อมาจากใน Lazada เหมือนกัน เป็นชุดที่ผมเอามาไว้เซตสำหรับทำฉาก back back ด้านหลังของการถ่ายอาหารดังนั้นผมเลยไม่ใช้สูงแต่ถ้าเพื่อนคนไหนจะเอามาทำจริงจังเป็นสตูดิโอหลักเนี่ยผมแนะนำว่าต้องเลือกหาไอ้คานตัวนี้สูงๆหน่อยนะครับต้องเลือกตัวสูงๆเลยอย่างน้อยที่สุดต้องมีสองเมตร up ตัวนี้มันเมตรประมาณเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบเองมั้งเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ต้องยาวกว่านี้อีกนะครับเพื่อเผื่อผ้าฉากมาตรฐานผ้าฉากมาตรฐานส่วนใหญ่มันจะยาวประมาณสองเมตรเจ็ดสิบถึงสามเมตรเราก็ต้องมีสามเมตรยี่สิบ เผื่อไว้เป็นอย่างน้อยคานมันนี้นะครับคานตัวนี้มันจะถอดประกอบได้นะมันจะทำเป็นท่อนๆถอดออกเป็นสามท่อน แล้วก็ เวลาเคลื่อนย้ายมันก็จะง่าย ส่วนด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะมันจะเป็น เวทที่เขาใช้เติมน้ำหนักเวลา คนออกกำลังกายในยิมนะฮะผมไปซื้อมาจาก แผนกอุปกรณ์กีฬาของห้างผมจะใช้อย่างน้อยประมาณสามตัวสองตัวไม่พอนะฮะอย่างน้อยๆต้องมีสามตัวเพื่อที่จะเอาไว้ทับชายของผ้า ส่วนตรงนี้ผมก็วางเป็นอาสนะสงฆ์ครับก็มีพรมมาปูก่อนแล้วค่อยเอาอาสนะพระมาวางไว้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นชัดหรอกครับเราทำให้มันครบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอถ่ายเสร็จผมรีทัชใหม่อยู่แล้วจัดองค์ประกอบใหม่อยู่แล้วจะเห็นว่าผมจะวาง ตัวอาสนะนี้ไว้ไกลเพราะจะให้พระอาจารย์นั่งไกลฉากนิดนึงเพราะฉากเรามันทั้งเล็กแล้วก็ไม่ค่อยหลุด เดี๋ยวเราไปรีทัชเพิ่มครับไปเคลียร์ทีหลังเอา ตอนนี้ก็จะเซตเสร็จแล้วอันดับต่อไปผมจะเซตไฟครับ
ก็เริ่มต้นจากด้านหลังก่อนนะครับผมก็วาง แอล อี ดี ไว้รอบนอกแบบนี้ดวงแรกจะอยู่ตรงนี้นะฮะที่เพื่อนๆเห็นนี้ส่องกระจายไฟให้ทั่วบริเวณเพื่อถ่ายวิดีโอ กำลังไฟมันต่ำมันต้องเบิ้ลดวงที่สองเข้าไปไปในทิศทางเดียวกันอยู่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้ไปดูที่ การ set up ไฟ key light จะอยู่ด้านนู้นเห็นไหมฮะ ผมก็เอา เอส เค สี่ร้อย วัตต์ลงทางนู้นแล้วก็ใช้ softbox ขนาดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว rim light นี่ใช้เป็นร่มทะลุเอ้ยโทษทีครับตัว rim light นี่ใช้เป็นร่มสะท้อนจิ้มจากด้านหลัง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น fill light เป็น softbox หน้าเล็กประมาณเก้าสิบเซนติเมตร ทั้งสองตัวนี้ใช้เป็น เอ็ม เอส สองร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งมาทำหน้าที่ rim light อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็น fill light ทีนี้อ้อมมาทางนี้ครับ ด้านนี้
ตัวกล้องผมก็วางกับบนขาตั้งกล้อง อ่าค่อนข้างจะอยู่ต่ำนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเรานมัสการท่านมา ท่านก็จะนั่งกับพื้น และในขณะเดียวกันผมก็ต่อ tethering มาลงที่โน้ตบุ๊กนะฮะเพื่อให้เรา เห็นไฟล์ได้ชัดขึ้น เห็นภาพได้แม่นยำมากขึ้นแบบนี้ ส่วนกล้องวิดีโอ main วิดีโอจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี ตัวเล็ก ส่องไฟไปอีกด้านหนึ่งจะอยู่ทางนี้ วนดูอีกรอบครับ โอ้โหเซตมาตั้งแต่บ่ายสามใช้เวลาสามชั่วโมงในการเซตกว่าจะเสร็จ นี่ก็ น่าจะห้าหกโมงละ แต่หน้าหนาวมันค่ำเร็วครับ เดี๋ยวต้องไปนมัสการท่านพระอาจารย์มา ถ่ายให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมมานั่งอธิบายมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกที ครับผม เดี๋ยวพระอาจารย์นั่งอยู่ เพื่อนเอื้อนยังวะครับอันนั้น รัตนะครับ อาสนะ ผมก็เอ่นว่าถือ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้พระอาจารย์นั่งด้านหน้า ปึ๊บ นั่ง นมัสการครับอาจารย์ เนี่ยครับท่านก็จะนั่งขัดสมาธิพระอาจารย์ชิดขึ้นมาทั้งอีกนิดนึงก็ได้ครับ ไปทางซ้ายอีกนิดนึงครับอาจารย์ ไอ้ใส่ผมครับ โอเคครับ พระอาจารย์เอ่อบ่ตันท่านเด่น ไอ้ตั้งท่าคากระไดด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสีจัดไฟก่อนสัก สักครู่หนึ่งนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะทำการวัดไฟแล้วก็เซตทุกอย่างต้อง save เวลาครับเพราะว่า โดยหลักแล้วการถ่ายภาพนี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ท่าน ท่านจะไปเน้นทางด้านปฏิบัติธรรมซะมากกว่า เป็นเรื่องที่ ญาติโยมศรัทธามาทำกันถ้าเป็นพระที่ท่านเป็น ธรรมยุทธ์บางท่านนี่ท่านก็จะไม่ไม่ถ่ายภาพเลยเวลาจะอยากได้ภาพท่านเนี่ยเราต้องคอยแคนดิดเอาในงานพิธีต่างๆอันนี้ท่านพระอาจารย์เหลิมท่านเป็น มหานิกายเนาะพระอาจารย์เนาะ พออนุโลมได้ตรงนี้เราก็ต้องกราบขอขมาลาโทษไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการวัดแสงแล้วก็ รบกวนท่านให้น้อยที่สุดใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับ ครับตอนนี้ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะครับผมตั้งค่าไฟอะไรต่างๆลงตัวเดี๋ยวถ้า ตอนที่ผมตัดต่อเนี่ยผมจะใส่พวกค่าต่างๆที่ผมเซตเอาไว้ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันอีกทีนึงเพราะว่าผมต้องรีบถ่ายเดี๋ยวพระอาจารย์จะต้องทำวัดเย็นนะครับ ทุกอย่างมาลงตัวแล้วแหละผมวัดแสงแล้วก็กดก็ได้เลยเดี๋ยวเรามาถ่ายกันเลยครับ นิมนต์พระอาจารย์ท่านจะนั่งเป็นแบบนั่งสมาธิที่ท่านเวลากรรมฐานนะครับผมก็จะกดถ่ายได้เลย ครับเป็นระบบ tethering ได้เลยครับจบเลยครับ ใบเดียวจบเลย ทีนี้ ผมจะถ่ายเผื่อไว้อีกนิดนึงครับพระอาจารย์เงยหน้าขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมครับพระอาจารย์ ครับ หนึ่งสองครับ โอ้อันนี้ก็ดีเลยครับทีนี้ อีกภาพหนึ่งพระอาจารย์ลงมองกล้องก็ได้ครับ หนึ่งสองครับ พระอาจารย์ก้มหน้าลงนิดนึงครับผมแต่ว่ามองกล้องเหมือนเดิมครับ ครับหลังจากที่เราเซตทุกอย่างแล้วพระอาจารย์มานั่งให้ผมถ่ายนะครับผมกดแค่สี่ใบครับได้รูปเลยท่านก็มีลืมตาบ้างแล้วก็หลับตาเหมือนท่านที่ตอนที่ท่านวิปัสสนากรรมฐานนะครับทุกอย่างก็เรียบร้อยผมต้องรีบถ่ายรีบจบเพราะว่าการถ่ายภาพนี่จะไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่เป็นกิจของสงฆ์นะครับอย่างที่ผมเรียนให้เพื่อนๆทราบเราต้องไม่รบกวนเวลาท่านมากนักแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะไป ทำ กิจทำวัดเย็นนะฮะอีกไม่กี่นาทีนี้เองแต่ว่าเราก็ได้รูปเรียบร้อยแล้วต้องกราบขอบพระคุณกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับขอบคุณครับ <coughs> นิมนต์ครับอาจารย์